เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NTK Zleep Channel นะครับก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการสุ่มกาชาปะน่าจะสุ่มกาชานั่นแหละจากคลิปที่แล้วนะที่ผมเคยบอกไปว่าผมจะไม่เอา candy ไปสุ่มไอ้แพ็คเนี้ย ไอ้แพ็คอะไรวะเดี๋ยวเข้าที่ร้านค้าเลยรวดเร็วความรวดเร็วไอ้แพ็คเนี้ย เดี๋ยววะเนี่ยไอ้แพ็คเกาะลบพิฆาตอ่ะคลิปที่แล้วผมบอกว่าผมจะไม่สุ่มใช่ไหมผมจะเก็บ candy ไว้สุ่มของ supply หลากสีใช่ไหมล่ะแต่ว่าจากการที่ผมคิดแล้วอ่ะผมคิดว่าเอามาเปิดดีกว่าเนี่ยผมก็แบบอยากลองอะว่ามันจะเป็นยังไงนะสำหรับแพ็คนี้โอเคแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยใครที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเคเราไปดูการสุ่มกาชาเลยดีกว่า กดเข้ามาที่ร้านค้าโอเคเราเลื่อนลงมาก่อนเลยเลื่อนลงมานี่เลยก็ลบพิฆาตนะนี่ท่านผู้ชมเห็น candy ผมไหมผมมี583ซึ่งผมไปเติมเพิ่มมาแล้วผมคิดว่า500ไอเดิมทีผมมี200เกือบ300ใช่ไหมผมคิดว่ามันคงไม่น่าพออ่ะผมก็เลยบันเติมเป็น500นะก็ไม่กี่บาทหรอกกดเข้ามานี่จริงๆอ่ะผมน่าจะเล่นทันช่วงที่มันเป็นอุลตร้าแมนอ่ะผมทันนะช่วงที่เป็นอุลตร้าแมนแต่ผมไม่ได้แบบเข้ามาเล่นขนาดนั้นอ่ะถ้าผมไปเติมแบบเปิดอุลตร้าแมนจะดีกว่านะเพราะผมชอบชุดอุลตร้าแมนมากเลยแต่ว่าอันนี้มันเป็นชุดอะไรก็ไม่รู้ซึ่งผมขี้เกียจรออ่ะก็เลยแบบว่าเดี๋ยวมาเปิดเลยดีกว่าแล้วก็มาดูของดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ชุดแรก2ชุดเลยก็จะเป็นชุดนี้ก่อนเลยหุ้ย ค่าความอร่อยบวก 2,400 เลยเหรอเยอะมากนะเนี่ยชุดนี้เท่เลยนะสีขาวเหลืองซึ่ง ถ้าผมเปิดอะถ้ามันได้ใช่ไหมสองชุดเนี่ยหนึ่งในชุดหนึ่งอะผมว่า ผมอยากได้ชุดสีขาวมากกว่านะเพราะสีดำผมไม่ค่อยชอบอะดำน้ำเงินอะ เห็นปะดูไม่ค่อยเท่อะมันดูมืดไปอะผมเลยไม่ค่อยชอบแล้วก็มีอะไรอีกมีบัตรสร้างห้องด้วยนะแจก2อัน บัตรสร้างห้องอันเก่าผมมี26อันผมยังไม่ได้ใช้สักอันเลยนะ แล้วก็มีดอกกุหลาบมี กุญแจแดง150มีนี่ด้วย การ์ดเปลี่ยนชื่อนะโหห่างหายกันไปนานเลยการ์ดเปลี่ยนชื่อ แล้วก็มีอันนี้คืออะไรอ๋อแต้มพันธมิตร มีดอกกุหลาบแล้วก็มีไอ้แต้มตรงนี้ซึ่งผมว่ามันมีเยอะไปก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แล้วก็มีปืน skin ปืนที่ผมอยากได้มากที่สุดคือปืนนี้เลย เป็นปืนกลเลเซอร์นกพิราบสงครามทะยานฟ้าชื่อก็เท่เลยลองถือดูดิ นี่ ซึ่งผม ลองใช้ในเกมแบบปืนนี้เป็นปืนที่แบบโหแรงและก็ดีมากเลยนะก็อีกปืนหนึ่งก็คือปืนนี้เลยน่าจะเป็นปืนพลังงานลาก เป็นปืนเปลวไฟอันนี้ไม่อยากได้นะผมไม่ชอบอ่ะมันคนไม่มีใครเล่นกันหรอกปืนเนี่ยมันน้อยคนที่จะจับมาเล่นนะก็มีประมาณนี้ใช่ไหมไอเทม มีประมาณนี้หุ้ยแล้วมีกุญแจ800กับ1,000ด้วย ถ้าได้ก็ดีนะถ้าได้ก็ผมว่ากำไรนะถ้าได้แบบ1,000หรือว่า800ผมว่าก็ไม่เกลือนะกำไร โอเคผมคิดว่า มันสุ่มได้ทั้งหมด13ครั้ง candy มันน่าจะสุ่มขึ้นไปเรื่อยๆผมไม่เคยสุ่มอันนี้เลยนะซึ่งก็นี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมมาสุ่มก็ ภาวนาให้ได้ของ rare สัก ปืนก็ได้หรือ กุญแจก็ได้ก็ยังดีนะโอเคเดี๋ยวเราทำการสุ่มแพ็คแรก10 candy เริ่มจากน้อยๆก่อนเลย10 candy เข้าร่วม13ครั้งจะได้รับรางวัลทั้งหมดอ๋อถ้าเราสุ่มทั้งหมด13ครั้งก็ได้ทั้งหมดแหละ ไป10 candy ก่อนเลย เดี๋ยวไม่มีเปิดกล่องไม่มีอะไรเลยเหรอโผล่มาอย่างเงี้ย ได้การสร้างห้องก็ไม่แย่นะการสร้างห้องแต่ว่าผมไม่ได้ใช้แล้วไง แล้วก็โอ้ยครั้งที่2ใช้30มันจะใช้ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นพันนะเป็นพัน candy อ่ะแต่ผมมี500กว่าก็น่าจะโอเคอ่ะ ไปครั้งที่2โอกาสมันมีโอกาสไหมอ่ะ มันน่าจะมีเลขนำโชคนะแบบเลขโอกาสที่จะสุ่มได้อ่ะ โอเคครั้งที่2ใช้30 candy ไป การ์ดพันธมิตรการสร้างห้องยังดีกว่าการ์ดพันธมิตรเลย อันต่อไปโอ้โห90เลยเหรอ10 30แล้วเด้งมา90โอ้โหผมว่าอันต่อไปน่าจะ120ป่ะ ตอนนั้นก็10 30 90เฮ้ยอาจจะ150ก็ได้อันต่อไปไปครั้งที่2รวดเร็วไป ดอกกุหลาบมาทำไม ได้กี่อันเองดอกกุหลาบอ่ะดูแป๊บโอ้โหได้แค่5อันเอง แล้วได้5อัน ผมชักโอ้โห160ไม่เกินคาดหรอกเพราะผมตีไป150ไงแต่นี้160เลย เฮ้ยขอสักชิ้นดิกุญแจแดงก็ได้800 1,000อ่ะ อันนี้ผมคิดว่าเกลือสุดแล้วนั่นถ้าได้อันเนี้ย แต่มันก็ยังดีอ่ะเพราะว่ามันก็เอาไปเปิดสุ่มกาชาได้อ่ะเดี๋ยวทำไงดีวะ มีอะไรสุ่มเล่นๆก่อนไหม มีไหมไม่น่ามี อ๋อนี่มีกล่องชมพูสุ่มสักแพ็คหนึ่งก่อน ไปเลย ได้แล้ววะรองเท้าเหรออันใหม่ปะน่าจะยังไม่มีด้วยรองเท้าใหม่ ผมคิดว่าอันต่อไปต้องได้ชิ้น ต้องได้ของดีละ มา160 candy สักทีเถอะขอสักทีเถอะนะไป เท่าไหร่อ่ะ ได้กุญแจแดงเท่าไหร่อ่ะ ปึ๊บโอ้150มีด้วยเหรอ ในนี้มี150ด้วยเหรอไหนวะ ไหน150อยู่ไหนก่อนฮัลโหล อ๋อมี150ด้วย จบแล้วเฮ้ย350เลยวะ เฮ้ยท่านผู้ชมมันเกลือแล้วนะ ผมว่าผมเกลือแล้วนะสุ่มไม่พอแล้วด้วย350เฮ้ยเสียดายท่านผู้ชมมันไม่พอจริงๆอ่ะผมไม่อยากเติมเพิ่มละเสียดายอ่ะเสียดายตังค์ไม่ค่อยมีตังค์ด้วยนะก็อย่างน้อยก็มาสุ่มให้ดูแล้วกันนะไม่เป็นไรหรอกเนาะโอเคผมประหยัดเฮ้ยแต่ผมมี293 candy ผมจะเก็บไว้ไหม เก็บไว้ก็ดีนะเฮ้ยแต่ผมเอามาสุ่มอันนี้ได้นี่หว่าผมสามารถสุ่มแพ็คนี้ได้แล้วก็สามารถ เอาไปซื้อไอ้ชุดเนี้ยไอ้ชุดธนูที่ผมเคยบอกคลิปที่แล้วอ่ะคลิปไอ้เนี้ยผมสามารถเอามาซื้อได้ด้วยแต่ว่า ผมว่าเอาไปสุ่มดีกว่า เอาแหละผมว่าผมพอกับไอ้แพ็คนี้แหละไอ้แพ็คเนี่ยวะเนี่ยไอ้แพ็คเนี่ยผมไม่สุ่มแล้วมัน หลายตังค์อ่ะผมบอกเลยตั้ง 2-3 พันอ่ะ candy อ่ะถึงนะผมว่าถึงนะ 2-3 พันอ่ะ มาเดี๋ยวเรามา สุ่มอันนี้ดีกว่า นี่เลย น่าจะสุ่มได้ครั้งเดียว ครั้งเดียวไม่เป็นไร ครั้งเดียวก็ยังดี มา แต่ผมว่าของแรไม่น่าออกนะ แต่ถ้าของแรออกก็ขอเป็น A ดับแล้วกัน แล้วก็ถ้าเป็นชุดธรรมดาก็ขออันนี้ออก อันนี้ออกก็ได้นะ เครื่องร่อน ไป สุ่มเลยแล้วกัน แพ็คสุดท้ายที่เราจะเปิดของคลิปนี้ จัดไป ของทองมาไหมทอง ไม่ทองวะ โอ้โห Gatling เรียก Gatling เฉย เฮ้ย ปืน เฮ้ย แต่ผมยังไม่มี skin ปืนนี้เนี่ย ก็ดีนะ แบบ ยังไม่มีก็มีเก็บไว้ มีอีกไหม เวกเตอร์เอ้ย เวกเตอร์น่ารักว่ะ เวกเตอร์อันเก่าผมเป็นอะไรวะ เป็นของหนูน้อยหมวกแดงว่าที่ผมใช้อยู่น่าจะใช่ ได้มาแค่2อย่าง เป็น skin ปืนด้วย โอเค ก็ไม่แย่นะ ไม่แย่ เดี๋ยวลองไปใส่ skin ปืนก่อน เข้ามาที่ บทบาทผมได้อะไรอ่ะ อ๋อ รองเท้าอันใหม่ อันนี้ซึ่งธรรมดา ลองใส่ดิ ใส่ไปแล้วกันได้ของใหม่ เฮ้ย มีรองเท้าทองด้วย โคตรเท่ มีรองเท้าไฟฟ้า แล้วก็ไปที่ปืน ผมได้2อย่างเนี่ย มีเวกเตอร์ นี่ผมใช้เวกเตอร์อันนี้อยู่ ซึ่งมันเป็นเวกเตอร์ของหนูน้อยหมวกแดงนะ ก็ไม่แย่นะ แต่ผมได้สีชมพูมาว่ะ น่ารักดี ผมก็ถือเลยแล้วกัน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยแล้วกันนะ มาสุ่มกาชาเล็กๆน้อยๆด้วยงบที่มีอันน้อยนิด โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไป